พี่นัทจะไปอาบน้ำก่อนไหมคะพลอยกลัวว่าพลอยจะอาบน้ำนานอะ
แต่ไวน์ยังเหลืออยู่เลยนะคะพลอย พี่ว่า เราดื่มต่อให้หมดก่อนดีกว่าดีไหมคะ
พลอยกินไม่ไหวแล้วอะเมาแล้วอะ
เมาแล้วยังไงอะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ในห้องนอนนะ เมาเราก็แค่หลับ จริงไหมคะ
ไปอาบน้ำก่อนนะคะ
พลอยคะ พี่จริงจังกับพลอยมากนะ พี่ ชอบพลอยมากๆอะ
พลอยรู้แล้วค่ะพี่นัทเคยบอกพลอยแล้ว อุ๊ยเฮ้ยพี่นัททำอะไรอะพลอย
ทำไมอะคะพลอยเป็นอะไรอีกอะคะ ฮะ
พลอยว่าเราอย่าเพิ่งทำแบบนี้เลยดีกว่า
พลอยคะ นี่ พลอยยังไม่ไว้ใจพี่อีกเหรอคะ
มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
พลอยคะ พี่ชอบพลอยมากๆนะ พี่รักพลอยอะ พี่อยากแต่งงานกับพลอยด้วยซ้ำอะ
แต่พลอยไม่ได้ชอบพี่ไง
งานนะพลอย
พี่นัททำอะไรอะ
ทำไมอะพลอย
พี่นัทบอกให้ปล่อยไง
อะไรอะพลอยฮะถ้าไม่ชอบพี่แล้วที่ผ่านมาคืออะไรเหรอคะ
พลอยไม่รู้เหมือนกัน
พลอยอย่ามาโกหกพี่นะพี่รู้ว่าพลอยชอบพี่
พี่นัทไปพลอยไม่ได้ชอบพี่ที่ผ่านมามันคืออะไรก็ไม่รู้พลอยตอบไม่ได้แต่พลอยไม่ชอบพี่
เฮ้ย อะไรวะ ฮะ เป็นอะไรอีก ไม่ชอบเหรอ ฮะ
อ๋อกูไม่ชอบมึงมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยเป็นโรคจิตปะเนี่ย
ไม่ชอบก็ออกไปดิ ออกไปดิ ขาเหรอ เฮ้ย
ทันทีหัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงงอดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง